ครับผมสวัสดีครับผมพี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับผม ความสุขอยู่รอบตัวเราครับผมมาเอากล้วยครับผมพี่น้อง นี่ครับผมกล้วยเฮ้า ถ้าเป็นลักษณะนี้ เขาเรียกว่ากล้วยเป็นโรคใบแห้งหรือว่ามันสิ เข้าสู่ในช่วงวาระตายพ่ายครับผมมันสิเป็นเฉพาะช่วงหน้าแล้งครับผมพวกโรคมันไข้ตัดออกครับ ดวงเจาะก็มีส่วนครับผม ว่าดวงเขาไปดุดมันแหลง ตัวนี้ให้ตัดออกครับผมเฮ็ดให้กล้วยตัวใหญ่ บ่ได้มาหน้าที่หนึ่งแล้วครับ ใบเหลืองๆตัดออกเลยครับ อีกตัวหนึ่งเนาะครับพี่น้อง สามารถตัดได้เฉพาะกล้วยครับผมให้จะได้กะ ได้หมดครับกล้วย ถ้าเป็นมะพร้าวนี่เขาว่าห้ามถ้ามันใบแห้งใบหยังค่าต้นแบบนี้นี่ บ่ให้ตัดครับผม พอดีพอกับพ่อใหญ่เราบอกมาว่ามะพร้าวมันน่าออกหน่วยแล้วก็หน่วยกับบดกครับ นี่มันเป็น อันนี้ก็บ่แน่ชัดคือกันครับผมเราก็สิเคย เห็นมาแล้วมั้งครับผมว่าเราอาบน้ำร้อนมาก่อน เราอาบน้ำร้อนหลังเรานะครับ มาเอากล้วยครับพี่น้อง ความสุขอยู่รอบตัวเราแล้วก็มาเบิ่งห้อยหนูนำพี่น้อง ผมทักทายกันนะครับผมพี่น้องบ่าวน้องวัฒกรสวัสดีครับผมเจ้าของสวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อครับพี่น้องมาสวน มาตัดกล้วยครับผม นี่ครับผมกล้วยต้นนี้ก็ แก่แล้วครับผม แต่ว่าต้นกล้วยก็มีประโยชน์ได้เดี๋ยวผม ตัดก่อนครับ ตัดกล้วย ถึงบ่ได้ขายก็ได้กินเองครับผมได้แบ่งปันพร้อม น้ำว่าครับผมผ่าดู โอ้ แก่พอดีเลยครับ โอ้ ลีอีกพ่วงหนึ่งครับผมลีอีกพ่วงหนึ่งครับ ตัวนี้ก็แก่เติมแล้ว โอ้ แซงบอกไงเลย เดี๋ยวสิเอาไป ให้ผู้เฒ่าครับผม แบ่งปัน แรงๆก็ไม่น้อย นี่ เดี๋ยวหายางเลาะครับผมว่ามีบ่ กล้วยอยู่ข้างหลังครับผมได้สอง เครือแล้วครับ มีบ่ เติง มีหอยบ่ พูนลองสุดท้ายพุ่น พูนไหม ลองปลาไผ่พุ่น เปิดเบิ่งห้อยหนูครับ โอ้ กล้วยแถวนี้คือหล่มเนาะ เอามีสองเครือนี่แหละครับผมพี่น้อง ต้นกล้วยนี่ก็ เอาไปเฮ็ดเป็นหัวอาหารให้ปลาครับผมในสระว่ากันไป ไปซื้อเขากะ เครือหนึ่งกะเป็นร้อยกว่าคือกันนะครับผม ตกไปหวีละ10 บาทครับ ครับผมพี่น้องสามีก็เป็นหัวอาหารให้ปลา ปลากินพืชได้แล้วครับผม ไฮไลท์ก็พอดีครับผม มันจะให้น้ำเน่าแล้วก็ขาดออกซิเจนครับผม ทำนี่ก็เป็นหัวอาหารให้ปลาได้แล้วครับผม ความสุขครับผม เล็กๆน้อยๆครับผมพี่น้อง ความสุขที่เราเฮ็ดหรือว่าสร้างมา มันอาจจะไม่สำเร็จหรือว่าบ่เห็นผลภายใน มือสองมือ แต่มันเป็นความสุข ตลอดไปครับผมความสุขที่ยั่งยืน คอยให้หมากออกหมากออกดอกออกผลครับผม ช่วงสภาวะอากาศภาษีเห็นแต่ข่าวบอกว่าวันที่14ครับผมว่า บ่อยากเข้ามาสวนครับผมว่า ได้เป็นต้นไม้แล้วก็ สงสารมันครับผม ไปเบิ่งต้นไม้กันต้นขนาดครับผมพี่น้อง หาทั้งรถเด้อ ครับผมโอ้ขับรถใหม่ มาสวนเลยตัวนี่ ขับรถใหม่มาสวนเลยตัวนี้ กล้วยลงให้เรากันครับ เอากล้วยไว้ทั้งรถเลยบ่ โอ้ขับรถใหม่มาสวนเลยครับนี่ เห็นยังน้องมื้อนี้
โอ้ตาแต่ถึงเมียนไม่เขา
มันจะขึ้นบ้านไม้ไผ่
ไม่เก่ง
คือเตงได
เอา
เอาอุ้มพรเจริญ
อ๋อเขาเฮ็ดมันหลายปานใด
อุ้ยเฮียนเขางาน
เฮ็ดเขางาม
ตามแต่
เขาเฮ็ดตั้งมันตั้งเป็นล้านนั่นบ่
กินแล้วกินข้าวดิ
กินแล้วของเก่าเดี๋ยวสิ เอา
ตัวอะไรมานะ
ไอ้ร้าน
เพียงเพิ่งคือบ่เก็บบ่กอง
ลานเลย
ในบ้านไหม ร้านเมียไหม เดี๋ยวที่ไปบ้านป้าเสื่อมเมษาอะไรมันออกมันหลาย
ปลาเสียมานั่นอันว่าถ่ายกินปลาเข็ง
ตอนนี้เอามาได้4-5โต้พอเผาแห้ง
ข้าว
ก็เลยบ่ทันเอาบ่ได้ไม้มันฝังลึกโพด
มาอยู่ไส
ไม้ไผ่มันลงต้มมันถมลง
ทำไมเป็นยังไงไปเสี่ยง
คือจังเอาขึ้นแล้ว
มันดึงขึ้นไปเดี๋ยวสิไปวานน้ำปลาเสื่อมกัน ไปแล้วไปวานปลาเสื่อมก่อน มีตัวยังไงครับ เราจะไปขายของครับพี่น้อง ความสุขบ่แม่นว่าเฮาสิได้ขายตลอดไปเฮาก็ได้แบ่งครับพ่อกับแม่ไปดีเครือนึงครับไปแบ่งพี่น้องอยู่บ้านครับนี่ นี่